พี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวมูนของสาวต๊อกเด้อจ้ะ สูตรสาวต๊อกทำจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีกับสาวต๊อกจ้า พี่น้องจ้า มาทำเมนูขนมหวานจ้า ขนมหวานข้าวเหนียวมูนสังขยาเด้อจ้ะ ส่วนสังขยาของสาวต๊อก สาวต๊อกหนึ่งไว้อยู่พี่จ้ะ เตาพี่ ขออภัยเด้อจ้ะ อาจสิหกๆในจักหน่อย ครัวดังดังฟืนจ้ะพี่น้อง อึ๊บนะ พี่น้องออกอายถวดๆเลย สังขยาสาวต๊อก มีกะทิหนึ่งกล่อง สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว น่าจะสอง สองช้อนโต๊ะ หรือสามช้อนโต๊ะนี่แหละสาวต๊อกกะเอา ไข่แปดใบเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ในนี้นะ เดี๋ยวมารอรุ่นในสาวต๊อกเด้อ ว่าสิแซ่บอยู่บ่ ว่าสิแซ่บต้องรอรุ่นกับน้องเจเจแม่นเดี๋ยวน้องเจเจเลิกเรียนเดี๋ยวน้องเจเจไปกินให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ที่ถามน้องเจเจว่าแซ่บหรือบ่แซ่บน้องเจเจบ่ตัว ถ้าแซ่บน้องเจเจก็บอกว่าแซ่บ ถ้าบ่แซ่บเพิ่นก็สิบอกว่าบ่แซ่บ เพิ่นบ่ตัวเด้จ้ะเด็กน้อยอะเพิ่นบ่บ่ตัวหมายถึงว่า บ่โกหกจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ภาษาบ้านจะต้องว่าบ่ตัว นึ่งไว้สักพักเลยจ้า เดี๋ยวน้องเจเจมาก่อนเด้อจ้ะ กินร้อนๆเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง สองท่อนสอนซ่องช้อนตัก โอ้ยเมากับบ่เกิด ท้องเอาสองช้อนตักก็พอเนาะ นี่ พี่เจ มาลองชิมให้แม่นะ ว่าจะอร่อยไหม นี่สังขยาของเราพี่เจี๊ยบ หน้าตาน่ากินเด้อจากไข่สังขยานี่ แม่ชิมแล้วแม่ว่าอร่อย ชิมแล้วจ้านี่ ให้น้องเจเจชิมจ้ะพี่น้องจ้า โอ้น่ะ ร้อนๆเลยจ้า ทำกินเองได้จ้ะ น้องเจเจ เอาชิมให้หน่อยว่าจะอร่อยไหม ถ้าอร่อยเบิ้ลอีกได้นะ เอาชิมดูสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลิกเรียนมาในฟอร์มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ร้อนได้ลูกเอาชิมมึงเนาะ ไข่อะร้อน เอาน้องเหมียว น้องเหมียวก็พอน้องเหมียวพี่น้องจ๋า เป็นจังได
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บโอ้ไม่ได้มีอร่อยแล้วพี่น้องจ๋า มีแต่แซ่บแซ่บแล้วบาดนี้ <laughs> ภาษานั้นลืมไปแล้วว่ะ อร่อยค่ะบ่มีแล้วแซ่บแซ่บแล้วเพิ่นว่า เอามานั่งกินสาตอกกับเบิ่งเด้อซิมเบิ่ง กินกับข้าวเหนียวดำที่แซ่บส่ำใด คำใหญ่ๆ ไข่เนี่ยอร่อย ผ่านพี่น้องจ๋า ข้าวก็ผ่าน ถือว่าแซ่บ ครั้งแรกเด้อเนี่ยที่ทำกินแบบนี้พี่น้องจ๋า แซ่บ เอาไปกินว่าถ้วยนี่คือเบิดแล้วนี่ อร่อยไหมเจเจ
แซ่บ
อืม เต็มปากเต็มคำแซ่บคักคนวะ <laughs> กินดีๆ กินดีๆเจเจ น้องกินดีๆ อร่อยไหม โอ้โห จัดไปแล้วสองจานแล้ว สองถ้วยเต็มๆ พี่น้องจ๋า ชุดนี้สาวต๊อกเสียไปให้ปู่จ้ะ ข้าวเหนียว เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นเด้อจ้ะนี่ สาวต๊อกเอาไปให้ครึ่งต่อครึ่งเลย เพราะว่าสาวต๊อกกินไปแล้ว สาวต๊อกเสียไปให้ปู่จ้า ข้าวเหนียวมูน นี่อันนี้ก็นี่จ้ะ เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่น ชุดนี้สาวต๊อกเสียไปให้ปู่จ้า แบ่งกันกินจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดเผื่อปู่อยู่จ้ะ ทดสวนก่อนจ้ะพี่น้อง ทดสวนฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เป็นผักสวนครัวเอาไว้กินจ้ะอันนี้ มีหลากหลายชนิด อันนี้สาวต๊อกฮดนี่สาวต๊อกที่ปลูกต้น ต้นหอมด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ หัวหอม สาวต๊อกที่ปลูกหัวหอม ต้นน้ำให้ชุ่มก่อนจ้ะ ไอ้หนานนี้ขนาดนี้เป็นหัวละพา สาวต๊อกเพาะไว้นี่ขนาดนี้ เป็นหัวละพา อันนั้นเป็นแมงลักจ้ะ ผักอีตู่จ้ะ หลายอย่าง ปลูกไว้แต่กินเอง เพราะว่าทางคนมีแต่สวนพริกจ้ะพี่น้องบ่มีผัก ทางบ่มีผักในครัวเรือนเลย สาวต๊อกเอามาปลูกทางพี่จ้า ลากสายน้ำมาทางพี่ รดน้ำให้ชุ่มก่อนจ้ะ ส่วนฝั่งที่สาวต๊อกมีหลายอย่างด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ มี อะไรนะ ผักบุ้งผักบุ้งจีนจ้ะพี่น้อง มีผักบุ้งจีนแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียว ในสามร่องนั้น สามร่องนั้นเคยเป็นแปลงเพาะสาวต๊อกเก่าจ้ะ แปลงเพาะเพชร กลับมาฝั่งพี่แทน โอ้แชะเลย ลืมไปว่าทางย้าง เมี่ยงแค่สาวต๊อกยังเหลือสาวต๊อกโคตรไว้เอาไว้ซ่อมแซม ส่วนที่เพิ่นตายจ้ะ แล้ว สาวต๊อกเพิ่งปลูกเด้อถั่วแตงจ้ะ ยังบ่ทันได้ออกพี่น้องจ้ะ ยังบ่ทันได้เกิดยังบ่ทันได้ออก รดน้ำก่อน อยู่ในนี้มีแต่แตงไม่ได้นี่ อยู่ในนี้ค่ะ สาวต๊อกปลูกปลูกไอ้นี่เลยปลูกใส่กันเลย ระหว่างที่ว่ารอเอาพริกออกไปซ่อมแซม แตงเพิ่นก็สิเกิดแล้ว ตอกใส่กันเลยจ้ะอยู่ฝั่งนี้เป็นแตงด้วยจ้ะนี่ ปลูกไว้ทาได้เผื่อเผื่อได้กินจ้ะพี่น้อง จักจะได้กินมาได้กินแหละปลูกไว้ หลังจากเขากินข้าวต้มขนมอิ่มแล้วขนมหวานเขาอิ่มแล้ว พากันมาหดสวน สวนแตงบักพริกมันไม่ต้องหดยากนะ แล้วไม่ต้องตอกไอ้เสาใส่ตรงนั้นเอาไม้ปักตรงนั้นเพื่อว่าให้มันในนี้ดัน พี่น้องจ๋าสาวต๊อกเสียบได้สักพักนึงแล้วนี่อยู่นะคะ ใกล้สิแล้วนะจ๊ะเมื่อไหร่น่าจะได้ขนาดเดียวแหละ ขนาดน้อยๆนะจ๊ะเอานอกจากคลิปนี้สาวต๊อกมาทำเมนูขนมหวานแซ่บๆปันกินได้จากครั้งแรกในสาวต๊อกที่สาวต๊อกทำแล้วผ่านถือว่าโอเค ในการที่ว่าทำขนมหวานว่า ทำแล้วเจเจบอกว่าอร่อยถือว่าโอเคผ่านเพิ่นว่าค่ะกินอิ่มแล้วไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเอานอกจากคลิปนี้สาวต๊อกกับพาพ่อแม่พี่น้องมาทำขนมหวานนะจ๊ะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำด้วยจ้ะพบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า